มาแล้วครับพี่ๆของฝากจากมีพลอยนะว่าพี่พลอยจะฝากอะไรมาให้ข้าวตอกมีพลอยบอกว่า ส่งขนมมาให้ข้าวตอกไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรขนมเขาพี่ข้าวโพดข้าวคั่วหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ๆเดี๋ยวเรามาแกะดูดูเจ้าของ
อ่ะ
อันเนี้ยของตัวเองนั่นเนี่ย
ไม่ว่าดอกบักลาว่าไม่นี่บักลาแกเองไม่นี่ไม่นี่ไม่ต้องยุ่งของบักลาเดี๋ยวบักลาแกของพี่บักลาแกเอง
แกะเองเลยแกะเองเลย
นี่บักลาแกเองเมื่อ
มีพลอยฝากมาให้ข้าวตอกนะพี่ๆเราต้องขอบคุณมีพลอยด้วยนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะเปิดดู อ่ะเฮ้ย ให้ไม่ใช่ให้กินดูนี่จะแกะให้ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะจ๊ะ อ่ะตังหมูยอ
ไปดูซิไปเร็วไปดู
สาคูนอนแล้วนะพี่ๆเพราะน้องไม่สบาย สาคูแบบ อาการไม่ดีอ่ะ เขาขัดขนหนักมากแล้วก็เหมือนเขาจะท้องเสียด้วยนะคือแบบ อาการไม่ดีอ่ะแต่ก็ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวเราต้องพาน้องไปหาหมออีกรอบ
เร็วๆเนี่ยบักลา
เออ
จักซาแต่ว่าบักลาอยากรู้แล้วไหมบักลา
เอาเออเอา
มานี่เอาลังมานี่นี่ไหมนี่ นี่ มีพลอยส่งข้าวโพด
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นนะพี่ป๊อปคอร์นของข้าวโพดข้าวคั่วไอ้หยองกินไหม
เฮ้ยเสียเข้ามาเสียเข้ามา
ตังกินวะนี่นี่ นี่แล้วนะครับ
เฮ้ยบักลาแกเอง
อืม
แกะ ขาดเลยเสือ
มานี่
อ่ะเอาไปแล้ว
เอาไปให้ยายเอาไปแบ่งยายกิน
ไหนกินไหมไหน ไหนกินวะ
ยายขอนะ
เอาให้ยาย
ยายขอในอยเร็วเร็ว
แบ่งยายกินหน่อย
ไปละเอาละคาบละเอา
ไหนกินไหมไหนไม่บักลาแม่
มายายแกะ เอามายายแกะให้มา
เอาไปให้ยายกินด้วย
วางละอ่ะวางหาที่วาง
ขอบคุณ มีพลอยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ส่งป๊อปคอร์นมาให้ข้าวตอกนะครับดูดิ ไม่ต้องมีใครได้กินกินอยู่คนเดียว
ดูสองตัวนี้นั่งมอง
เอามากินเนี่ยพอต่ออย่ากินผู้เดียวแหมไม่แล้วกินแน่
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวไปแล้ว
ยายก็ไม่ต้องกินไม่มีใครได้กิน
บ่ต้องไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
อืม
ไอ้หยองบักลากินผู้เดียวไม่ต้องมากิน
เนี่ย เราแกะแบบนี้
แกะอันนั้นให้กิน
อันนี้มันเป็นรสอะไรอะ
คาราเมล
คาราเมลเหรอ คาราเมล คาราเมล
แบ่ง
มาต่อกินอันนี้ เอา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 
ญาติขนมกัน
น่าหลงหวยกันไปนะสูสองตัว
ญาติขนมกัน
บักลาไก่นิดเดียวนึง
ชีสไม่ใช่คาราเมลอันเนี้ยรสชีส อันเนี้ยรสชีส เอาอันนี้
เออ
เอ้า นั่งทับไปก่อน นี่
เอาไหนให้มันชิมหน่อยก็เอาให้มันชิม
แกะชีสให้เออ
อ่ะกิน
ขอบคุณครับแม่ยกมือขึ้น
ขอบคุณครับแม่มีพลอยก่อน
นี่เบิ่งอีนี่เบิ่งอีนี่ยืนออกไปใส่
ผมครับผมครับผมครับ
อีนี่หาเลี้ยงเลยเนี่ย มึงนะกัน
มาเลย มาขอหากันเลย เบิ้ง
ไอ้นี่
เร็วๆเร็วๆโอ้ยยังเป็นลีลาดิป๊าป๊านี่มันลีลาเนี่ยสักสาวลีลาเนี่ย
นี่นี่นี่ โอ้โหอร่อยจังเลยเอาสตังค์ ตังกินไหม
เอาทิมมาแต่ทิมมาแต่ถ้าใกล้ๆกันทิม ว่าจัง ที่ยังกินเรื่องกับตัน อันนี้หมากินได้เลยอันนี้แล้วก็
อืมอืมอืม
รู้ได้เราไปได้
พูนกูก็ไปกินน้ำหนองคนเอ้า
ขอบคุณมีพลอยอีกครั้งนะครับสงสัยถูกใจข้าวตอกอ่ะอร่อยสงสัยจะอร่อยอร่อยมากขอบคุณมากขอบคุณมีพลอยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไหนมันคนละอันใดบ่